สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ช่างใหญ่ครับ เป็นก็คือพ่อสิทธิ์นะครับช่างสิทธิ์นะครับ นี่คือพ่อสิทธิ์นะครับ ผู้เล่า ผู้ใดมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์บ่ว่าว่าเครื่องยนต์หรอกว่า ทุกอย่างนะพ่อเนาะ ทุกอย่างซะ แต่ว่าบ่ต่อดำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่มีผู้ซอย <laughs> เอาแต่ซ่อมก็บ่ ซ่อมผู้ใดไปบ่เป็นครับมาหาพ่อเรานี่คือจบครับ ประสบการณ์สร้างกว่า สี่สิบปีครับ สี่สิบ สี่สิบได้บ่พ่อ สี่สิบปีนะครับไปเฮ็ดสร้างบริษัทนะครับ ความรู้นี่ เพียบครับ แล้วก็ แถบโนนศิลานี่ผู้ใดบ่รู้จัก เป็นไปบ่ได้ครับมาฮอดโนนศิลาขี่ของโนนศิลาไปหาพ่อสิทธิ์สร้างซ่อมบ้านหนองกุงไปทางไหนวางสิโดครับ เพิ่นนี่ซี้มาทางนี้เลยครับ รู้จักเบิดครับแถวนี้ มื้อนี้เอาอันรถมาเฮ็ด เปลี่ยนประเกนนะครับ อาการที่พ่อเช็คเบิ่งมันเป็นไงพ่อ
น้ำมันดัน
น้ำมันดันเนาะพี่น้องน้ำมันดันขึ้นหม้อพักพร้อมเนาะพ่อเนาะ แล้วพ่อเราก็เลยสรุปอาการว่าเป็นที่
เป็นฝาสูบ
ประเก็นฝาสูบนะครับ ซึ่งรถตัวนี้ร้อยสิบแรงเนาะพ่อเนาะ NKR แม่นบ่ครับพ่อ เครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง <coughs> เครื่อง ซี บี ดี หนึ่ง เป็นร้อยสิบ ร้อยสิบครับถ้าเป็น C ซี บี ดี ธรรมดานี่ก็คือร้อย ร้อยเป็นบ่พ่อ
อะไรฝาขาว
ร้อยฝาขาวเป็นบ่ เออนะครับ หลังจากเครื่องร้อยสิบขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเครื่องร้อยสิบห้าเครื่องร้อยสิบห้านี่มีสองเจนบ่พ่อ มีสั่งลุยครับ ร้อยสิบห้าธรรมดามันบ่ ครับผมสั่งลุยนี่แห้งแห้งแห้งกว่ามูลบ่ สั่งลุยนี่ก็แห้งกว่ามู แล้วก็แต่ว่าอันนี้อันไหนมาเพาะก่อนกันพ่อสั่งลุยมาที่หลังเด้อ
ทีหลัง
สั่งลุยก็คือตัวอัปเดตจากร้อยสิบห้าตัวปกตินะครับ ก็คือ NKR ร้อยสิบห้าตัวปกติดังเดิมหลังจากนั้นก็สิเปลี่ยนพ่อรุ่นปีหน้ามากก็สิเป็นกลายเป็น สั่งลุยครับ สั่งลุยแท้เนี่ยเขาสังเกตได้บ่พ่อมันมีขอสังเกตบ่
นี่ตัว
มีหม่องใดให้สังเกตเนี่ยว่า สั่งลุยแบบว่าสมมติว่าเครื่องเนี่ยเครื่องสั่งลุยเนี่ยเขาว่าหรือว่าใช้เครื่องเดียวกัน
บริสังเกต
แต่ว่าแต่ว่าตัวรถนี่คือเฟื่องเฟื่องนี่ต่างกันแต่ว่าสเปคเครื่องนี่น่าจะคือกันแม่นบ่ว่า
เครื่องตั้ง คือกันคือกัน
อืม สั่งลุยนี่เฟื่องท้ายก็สิใหญ่กว่าตัวเก่า
ง่ายตัวเก่า
อ๋อ
อยู่กับเฟี้ยง
เฟื่อง เอฟ บี ที นั่นแม่นบ่ว่ามันต่างกันหม้องนี้แม่นบ่
ต่างเฟี้ยง
เกียร์เดิม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ผิดหยังไปหลายนะครับมินร้อยสิบห้าร้อยสิบห้าสั่งลุยแล้วก็สิเป็นร้อยยี่สิบ เอ็น พี อาร์ บ่พ่อ เป็น เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนี่หันผมจำบ่ผิดมันมีแต่ฝาขาวบ่ครับ ออกมาตัวเดียว
ปลาขาว
ออกมาออกมาตัวเดียวถือว่าว่า เออแล้วก็สิเป็นร้อยสามสิบถือว่าเป็นร้อยสามสิบ เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบแล้วก็สิเป็น ร้อยห้าสิบ ถือว่าร้อยสี่สิบบ่มี คือมันมีร้อยสี่ห้าอยู่
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แน่
แต่ว่าเท่าที่จำได้นี่ก็คือมันสิมีตั้งแต่เครื่องเก้าสิบขึ้นมาเนาะพ่อเนาะรถบรรทุกเล็กของ อี ซู มีตั้งแต่เครื่องเก้าสิบ เอ้ยแปดสิบก็มี แม่นบ่พ่อ มีบ่เหรอ ของพ่อใจวันเรานี่ตาไปเห็นมาเครื่องเก้าสิบ เออ เป็นบรรทุกสี่ล้อ
นี่ก็
ก็แสดงว่าเท่าที่ตารู้จักคือมีตั้งแต่เริ่มแต่เก้าสิบครับ อี ซู เอ็น เค อาร์ ร้อยอ่าก็คือเก้าสิบครับเก้าสิบแรงร้อยแรงครับร้อยแรงฝาขาว แล้วก็สิมีร้อยสิบครับร้อยสิบนี่มีฝาขาวบ่บ่
มีเขียน
มีร้อยสิบฝาขาวเอิ้นครับร้อยสิบนี่ผมก็บ่แน่ใจต้องถามพ่อแล้วก่อนแล้วมีร้อยสิบนี่มีมันออกจากตัวพ่อ ฮู้บ่
บ่รู้ว่ะปลาขาวนี่
แต่ทีเนี่ยมีสองตัวขึ้นไป แต่ผมบ่แน่ใจเนาะพ่อเนาะ
แน่ใจมันโดนแล้ว
ไอ้ไอ้ร้อยสิบเนี่ยบ่แน่ใจแต่ว่าไอ้ร้อยสิบห้ามีฝาขาวแน่นอนครับเมียถึงว่ามีสั่งลุยเนาะพ่อเนาะ ครับธรรมดา ร้อยยี่สิบก็สิเป็นตัวเดียวครับหลังจากนั้นก็สิเป็นร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดห้าร้อยหกห้าแล้วเนาะพ่อเนาะ คันตระกูล เอ็น พี อาร์ นี่ครับบ่มีร้อยหกห้าดอกน่าจะเป็นร้อยเจ็ดห้าเลยเนาะพ่อเนาะ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ด
อ่าร้อยเจ็ดห้านะครับ ซึ่งก็เป็นรถที่รถตัวนี้มันเป็นรถนิยมใส่ครับเขต ขอนแก่นเนาะครับเนาะเพราะว่า ขอนแก่นนี่บ่ค่อยมีงานบ่ปานใดดอกแต่ว่าถ้าเป็นพวกบุรีรัมย์นี่เขาบ่เล่นกันนะครับรถ เอ็น พี อาร์ ผู้ใดอยากได้ดึกถือแถวนั้นไปหากับบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย แม่นไปเจ้าไปหา เอ็น พี อาร์ อยู่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนี่ เขากลายเป็นรถ ห้องอ้อยห้องมันเบิดแล้วครับ <laughs> เขาเอามาแลนดินเลยครับพี่น้องเขาเอาไปแลนมันกับอ้อยเบิด
มากกว่าตัวนี้เป็นหกสูบแล้ว
นะครับ สุรินทร์กับศรีสะเกษบุรีรัมย์นี่เขาเล่นแต่หกสูบอย่างเดียวครับ บักเครื่อง ร้อยเกตหาขึ้นไปทั้งท่านมันเนาะพ่อเนาะมันว่ามีแต่เครื่องบักร้อยเกตหาขึ้น สองร้อยสิบเป็นสิ เที่ยวดินมันโอ้
เป็นดำหน่อยนะ ยางเก่า
ผมเห็นอยู่งามอยู่มักอยู่ มีแต่ขั้นแต่งแบบ งามงามงามกว่าบ้านเฮาแบบบ้านเฮานี่ รถงามๆหน่อย เห็นแต่เมื่อกี้เฒ่าแก่ดอก แต่ว่าเฒ่าแก่ตะนี่บ่ต้องห่วง <laughs> พี่ตำรวจเก่า <laughs> พี่ตำรวจรุ่นนี้แหละพี่น้องเอ้ยเขาก็อาศัยมุ่นพ่อมุ่นแม่เนาะเขาบ่ได้ร่ำได้รวยบ่ได้เกิดมา เป็นเจ้าสัวเนาะพี่น้องโว้ยรวยแล้วผมก็บ่มาเฮ็ดดอกครับพี่น้องบ่มาตากแดดให้มันเมื่อยดอก คันรวยแล้ว อันนี้ย้อนว่าเฮาก็สู้ชีวิตกันไปทั้งนั้นเนาะพ่อเนาะ ใส่ประสบการณ์เอาของอย่างพ่อเรานี่เราก็ ห่วย เป็นสร้างมาแต่ว่าสี่สิบห้าสิบปี ออกมาสิไม่เฮ็ดอย่างอื่นมันก็สิไคดีมันสิก็ซ้ำเสียถิ่มนั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะวิชาเนาะ <coughs> ผู้ใดมาเฮ็ดรถกับพ่อเราก็ ถือว่าบ่ได้เฮ็ดแต่รถเด้อครับได้วิชานำได้เบิ่งความรู้ ได้ได้ความรู้ดีๆที่ ที่จากพ่อเพิ่นนะครับการดูแลรถการข้อควรระวังว่าตัวนี้เป็นจั่งใดตัวนี้ควรจะระวังแบบใด บ่แม่นว่ารู้ไปเฮ็ดหยังข่อยบ่แม่นช่างนะครับบ่แม่นว่าสิเว้าว่าแต่โอ้ยเอาไปให้ช่างแล้วก็แล้วดอก บ่ต้องรู้จักนำดอกปวดหัว นะครับผู้ลางคนผมเว้าถึงผู้ลางคนดอกครับ ยามเฮาถามเพิ่นก็มักว่าจั่งซี้ ข่อยบ่แม่นช่างข่อยบ่แม่นช่าง เอาไปหาช่างพุ่นโอ้มันก็แม่นอยู่ครับพี่น้องเอ้ย บางที่ช่างนี่เฮาเพิ่นก็ให้ความรู้เฮาได้คือกันครับ ให้ความรู้ให้ข้อควรระวังเนาะพ่อเนาะ มันเคียงขาดได้ล่ะ ขาดดูๆไปนี่มันสิส่งผลถึงโตลูกสูบ ถึงแหวนถึงฝาต่อไปนี่ ให้มันโกงมันหยังมานี่สิได้เสียเงินหลายกว่าเก่านะครับบ่แม่นว่าเพิ่นอันนี้นะครับเพิ่นก็บอกเพิ่นเตือนด้วยความหวังดี มันแม่นความเพิ่นล่ะครับ ก็ลองบ่เฮ็ดเบิ่งติล่ะครับ <laughs> เอาลองเอาไปฝืนแล่นเบิ่งจักหน่อยนี่ก็สิได้จากสิได้เฮ็ดแต่อันไหนก็ว่า จากสิได้เฮ็ดแต่ประเกณฑ์แม่นบ่
อยู่เคียงไม้พุ่น
<laughs> แทนที่สิได้เสียเงินนั่น
หน่อย
หลักพันแม่นบ่หน่อยๆแม่นบ่ กลายเป็นว่าต้อง <laughs> ดีบ่ดีเฮ็ดแล้วก็บ่คือเก่าเนาะแม่นบ่พ่อเฮ็ดแล้วก็บ่แล้วหมายถึงว่าเฮ็ดแล้วอยู่แต่ว่ามันบ่คือเก่า พี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นแล้วเขาเรียกว่า กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ การย่อมดีกว่าแก้เนาะพ่อเนาะ อย่าให้มันเกิด คืออย่างรถนี่ เสียบเห็นเฮาเสียบกุญแจข้างหัวรถไว้อยู่นี่มอไซค์เนี่ยดึงออกแล้วก็แล้วได้พี่น้องล็อกคอดึงออกแล้วก็แล้วเป็นคนสิลักก็ลักยากมันสิลักก็ต้องคิดคักๆว่ากูจะเอาไปจังได เนี่ยหันมาลองเสียบข้าไปนี่นี่ <laughs> บ่มีผู้ใดมากล่าวดอก นั่นแหละครับพี่น้องเอ้ยเขาเอิ้นว่า วัวหายค่อยล้อมคอกนี่มันบ่ดีครับเราต้อง เป็นวิชาประดับตัวไว้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพ่อเราคัดครับบัดนี้ พี่น้องเพิ่นถามว่าบ่ใส่เครื่องคัดบ่พี่น้องเพิ่นว่าโอ้มันบ่ได้ถึงขนาดไล่ถึงขนาด ที่ต้องใส่เครื่องครับพี่น้องบ่ต้องถึงขนาดต้องส่งลงกึ่งครับเราว่า ผมเคยเอาตัวนี้ไปเฮ็ดมาก่อนนะครับพี่น้องเว้าสู่ฟังก่อนร้านร้านหนึ่งอยู่ในโนนศิลาเฮานี่แหละเพิ่นรับเฮ็ดเครื่องเฮ็ดทุกอย่าง เว้าหลายบ่ได้เด้อเพิ่นฮู้ว่าผมเว้าถึงร้านใดเพิ่นเอานำผม สี่พัน ห้าพัน นี่แหละเฮ็ดฝาตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นเกียร์ฝาเพิ่นเอา สี่พันห้าร้อย ครับรวมค่าสร้างเพิ่นปรากฏว่านี่ครับได้ประมาณห้าเดือนมั้งสี่เดือนมั้งนี่ สี่ห้าเดือนเพราะว่าผมเฮ็ดอยู่ประมาณพฤษภากรกฎากรกฎาตัวเนี้ยเมษาพฤษภาเนี่ยอยู่ช่วงนี้แหละครับกลายเป็นว่าประมาณจะบ่ฮอดหกเดือนเลยครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องน้ำดันครับฝากันนี่อันนี้บอกพี่น้องเนาะไอ้ไอ้โตไอ้โตนี่นี่ไปซื้อมาถ้าไปซื้อถือร้านกะถ้าไปซื้อล่างร้านกับพันกว่าบาทนะครับมีกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าไปซื้อล่างร้านนี่จังเช่นผมแนะนำว่าเจริญสมบัตินี่ถือๆครับบ่แพงปานใดแล้วก็ของแท้นำเด้พี่น้องเอ้ยของแท้เพิ่นว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถึงแปดร้อยบาทอยู่ว่าเล่าๆนี่ครับประเก็นฝาสูบไปเบิ่งทางในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันปีนี้ก็แพงครับกำไรสิเหลือค่าซ่อมรถทำป่าบุเป็นเท่าใดบุเฮ็ดไปนี่ลางเที่ยได้แต่ค่างวดครับแต่ว่าบ่มีค่าซ่อมหันเอาไปจ่ายค่างวดก่อนก็บ่เหลือค่าซ่อมครับคันว่าเอาไปจ่ายค่าซ่อมก่อนก็บ่ทันได้งวดเฮ้ยปีนึงหันยี่สิบห้าบาทครับผมตาเว้าสู่ฟังเนาะเพราะว่าปีว่าหันตาก็เฮ็ดงานหลายกันแต่ว่ารถได้ใช้งานเติบพุ่นละน้ำมันมันตกยี่สิบห้าบาทอย่างเช่นแมคโครนี่เติมน้ำมันร้อยลิตรพี่น้องร้อยสิบห้าลิตรถังนึงแต่ว่าเฮากันเฟียดเฮาสิเติมแค่ร้อยลิตรเนาะพ่อเนาะก็แสดงว่าถังนึงนี่ตกลิตรนึงยี่สิบห้าบาทร้อยลิตรก็ต้องบ่เกิน สองพันห้าร้อย ตีไว้บ่เกิน สามพัน ครับรวมค่ารถใหญ่พร้อมเนาะพ่อเนาะบาทที่นี่ปีนี้มันบ่แม่นครับพี่น้องปีนี้น้ำมันเฮาร้อยสิบห้าลิตรเฮาก็เติมร้อยลิตรคือเก่าล่ะแต่ว่ามันต้องเติม สามพันห้าร้อย บาทนี่พอน้ำมันมันสามสิบห้าบาท สามพันห้าร้อย กว่าบ่ได้เติมคันเดียวนะครับงานดินนี่ก็ต้องเติมรถดำนำค่าใช้จ่ายสูงครับเผลอๆรถห่างมาคาดเบิดเด็กหน่อยขับรถบ่เบิ่งสินะครับหายไปแล้วครับกำไรเฮาใจบ่รักอีหลีวงการนี้ก็อยู่ลำบากอยู่ครับต้องใจเติบอยู่แล้วก็ต้องมีสร้างอ้อมๆข้างอ้อมเอวแบบแบบผมนี่เด้ไม่ถึงว่าอาศัยได้เป็นไปหาผู้หนึ่งกับยังยังผู้หนึ่งกันผู้หนึ่งบ่ว่างยังอาศัยได้ครับพอสิทธิ์จังซี่หากว่าผู้ลงคนเฒ่าแก่ใหม่นี่ผมต้องเว้าให้ฟังก่อนว่าผู้ลงคนมีเงินมีทองเนาะคิดว่าของมีเงินออกจากงานช่วงโควิดออกมาแล้วสิมีเงินเก็บเป็นล้านที่มาหาซื้อรถราคาจักสี่ห้าแสน แล้วสิมาเล่นงานดินจั่งซี้นะครับอันนี้เว้าให้ฟังก่อนว่า มันบ่ได้มีปัจจัยเดียวเนาะพี่น้องบ่แม่นว่าเรามีรถแล้วเราสิแล้ว เครื่องมือเนาะพ่อเครื่องมือก็ต้องมีเจ้าของเป็นเถ้าแก่ เครื่องมือสำหรับรถใหญ่พวกนี้บ่ได้ถูกๆเด้อครับบ่คือเครื่องมือจักรยานมอไซค์ครับพี่น้อง คันให้ผมไปเปิดประแจให้เบิ่งนี่ก็สิรู้เลยครับว่าช่างนี่แพงกุญแจก็ <laughs> แพงกุญแจก็ยังขึ้นครับแพงเครื่องมือก็ยังทุกอย่างเลย ประแจเลื่อนตัวหนึ่งถึงสี่สี่ห้าร้อยจังซี่ครับ อันของดีๆนี่หลักพันเลยครับ กุญแจแก๊กนี่อันแก๊ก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 เนี่ย โอ้ของขี้ไล่ก็ใส่บ่ได้ครับม่วนชุดละ สามสี่ร้อยจังซี่ใส่บ่ได้เลยครับ ต้องใส่กุญแจแก๊กดอกเป็นพันบ่พอ จั่งสิแล้วมันบ่ จั่งสิจั่งสิบ่ห่างนะครับ ปัจจัยหลายอีหลีครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถึงสิจ้างคนขับอีกเนาะพี่น้องเนาะ งานก็ตัดราคากัน เนี่ย หันแพงหลายเจ้าภาพก็บ่เฮ็ดเขาก็ไปเซาเขาเจ้าก็ไปเซาผู้นั้นผู้นี้ก่อน ได้ผู้ถือก็เจ้าก็เอาผู้นั้น <laughs> บ่ว่ามันมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเราก็บ่ไปฝืนตัดราคาดอก ส่วนใหญ่ผมนี่ คันเฮ็ดได้จั่งเฮ็ด หมายถึงว่าเหลือจั่งเฮ็ด คันไปแล้วสิไปตัดว่าสิเอาหน้าบ่เอางานเอาเอาหน้ากับงานซื่อๆนี่มันบ่อึดพอหน้าเอาหน้ากับเอางานน่ะ บ่บ่มีกำไรอะนะครับก็ต้องก็ต้องมีค่าเหลือจักหน่อยนะครับ เพราะบ่ซั้นบ่บ่มีกำลังใจครับคันรถร้างมามื้อหนึ่งนี่ อ้อกำลังใจหายไปหลายเดะก็คือกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วใจก่อนครับเด้อครับพี่น้อง ใจใจก่อนเปลี่ยนนำนะผมบอกไว้จั่งซั้นก่อนต้องเปลี่ยน เตรียมตัวเปลี่ยนนี่บ่ต้องห่วงเลย เข้าบ้านค่ำ หัวเหนียวๆผมบ่ได้ตัดแน่นี่ช่วงหน้างานนี่เจ้าแฮ่งสิบ่ได้ตัดผมครับพี่น้องบ่ได้เซา แล้วอุปสรรคหน้างานก็ หลายครับบ่ได้มีแต่ บ่ได้มีว่าแต่เราสิไปจอดปั๊บตากดินขึ้นปึ๊บแล่นไปดำปั๊บ กรีดปึ๊บโอ้นั่นมันอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดไว้เนาะครับเนาะแต่ว่าเอาที่จริงแล้วนี่ ดินจั่งซี้ครับไปฮอดหน้าบ่อจั่งซี้ทางก็ต้องแต่งนะครับ มีตอมีไม้มีไหลบะขวางทางแล่นรถแล่นก็ต้องเอาออก บ่เอาออกรถดำก็แล่นให้บ่ได้ แล่นมันขุดได้หลายอ่านทางบ่เป็นนี่ก็รถติดลมอีกครับติดลมก็ได้ยู้ดากยู้ดากก็เปลืองน้ำมันไปอีกครับเสียเวลาพร้อม สั่วสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทนี่บ่แม่น บ่แม่นง่ายๆครับ ชีวิต ผมมาให้เบิ่งเครื่องแต่ว่าผมมาจมเรื่องงานให้ฟังครับ <laughs> อ่าเบิ่งประสิทธิ์แล้วเฮ็ดก่อนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับบ่ได้มีอุปกรณ์อย่างอื่นในการช่วยนะครับเพราะว่าพอสิทธิ์เราเฮ็ดเอาเองเลยแบบนี้เลยปั๊มลมบ่มีบ่พออยู่นี่
นี่
มีแต่ว่าเราบ่ได้ใส่เนาะ
ใส่กันเลยสุดท้าย
ใส่บ่สุดท้ายตาล่างเรื่อยอยู่ในเครื่องแล้วเอาอันน้ำพวกโซล่าครับอันผสมน้ำยาล้างเครื่องไหมแล้วก็ฉีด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 มาไว้แล้วก็เอาปั๊มฉีดออกเอานั่นก็สึกล้อเนาะพี่น้องเนาะอ่ะผมอัดวิดีโอมาสิบกว่านาทีแล้วครับพี่น้องได้ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดสนจิตสนใจนะครับอยากให้ลูกหลานนะครับไปเหตุการณ์เหตุงานหรือว่าพ่อให้ลูกหลานได้อาศัยเนาะนะครับนี่แหละครับคือยังเห็นนี่แหละพ่อได้รถห่างมาสร้างก็ได้เหตุงานนะครับรถแล้วแล้วผมก็ได้ไปหาเหตุงานนะครับก็ถือว่าซอยลูกซอยหลานนะครับเนาะเมตตากรุณาผู้ใดอยากเมตตาทีมงานลูกหลานนะครับเอิ้นไปใส่นะครับบ่ว่าสิเป็นงานถมดินงานปั่นคู่กันแท้งานปั่นโศกงานเฮ็ดโคกหนองนากระจอกกระแจกงานลือป้าได้เบิดครับพี่น้องราคงราคาเฮาก็มาคุยกันได้ครับอย่าตั้งแต่ว่าแพงครับถ้าแพงบ่ได้เฮ็ดงานดอกครับพี่น้องก็ต่างแต่ว่าเฮาอาศัยกันอยู่ได้ครับบ่เอาเปรียบเพิ่นแล้วก็พอมีเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะขอบคุณพี่น้องด้วยครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวผมมีสาระอย่างเดี๋ยวผมจะเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ